สวัสดีครับ วันนี้ใครกำลังประสบปัญหา Tranq Bomb หรือว่ายาสลบไม่พอนะวันนี้ผมจะพาไปฟาร์มเจ้ายาสลบอันนี้กันเนาะอย่างที่รู้กันว่ายาสลบเนี่ยมันใช้ Sleep Herb กับ Parashoom นะครับสองอย่างนะอย่างละหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งเดี๋ยวเราใครที่ชอบจับมอนนะครับก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันประหยัดเวลาเนาะแบบว่าเวลามอนใกล้ตายเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องตีต่อหรือว่าต้องฆ่ามันจนจบอะไรเงี้ยเราสามารถจบ quest ได้เร็วขึ้นเนาะด้วยการจับมอนสเตอร์นั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูวิธีหากันเลยครับ map ที่ผมแนะนำนะครับสำหรับฟาร์มไอเทมสองอันนี้นะ Windward Plains นะครับแล้วก็ Scarlet Forest คือสำหรับ map อื่นๆนะครับเนี่ยอย่างเช่น Wyveria นะก็แบบมันจะมีเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้แบบกระจุกกันอยู่หรือว่ามีเยอะแยะอะไรนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยเราจะมีแค่เห็นแค่สองใช่ไหมเนี่ยแล้วก็จะมีอีกชั้นหนึ่งก็จะมีอีกนิดหน่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็จะกระจายกันเดี๋ยวจะเสียเวลาวิ่งเพื่อนๆนะครับเราไปดูกันที่ Scarlet Forest กันครับอ่าพอเรามาถึง Scarlet Forest นะครับเราก็จะเห็น แถวแถว Area เจ็ดนะครับนี่เราจะเห็นอยู่ทั้งหมดสี่ต้นเนาะนี่ หนึ่ง แล้วข้างล่างตรงนี้อีกสามนะครับนี่ใกล้บริเวณหมายเลขเจ็ดเลยแล้วแถวนี้จะมี campsite อยู่ใกล้ๆนะครับใครสะดวกสร้างก็สร้างไว้ก็ดีครับจะได้แบบไม่ต้องลำบากเดินไปเดินมาวิ่งไปวิ่งมานะครับแต่ผมแนะนำนะครับเวลาเพื่อนๆมาล่ามาทำ quest อะไรอ่ะเราวิ่งผ่านอะไรอ่ะครับเราเก็บอะไรนะก็เก็บเก็บไปนะครับทุกทุกไอเทมส่วนใหญ่มันได้ใช้ครับอืมถึงเราจะยังวันนี้เราจะยังไม่รู้ประโยชน์ของมันนะครับแต่ว่า สักวันหนึ่ง มันได้ใช้จริงๆนะไอเทมเดี๋ยวเราจะเห็นด้านซ้ายนะใช่ไหมครับที่มันมีไอคอนขึ้นเนี่ย Parashoom Nitroshroom อะไรพวกเนี้ยมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็คือ เรา ปกติเราต้องแบบหันหน้าเล็งแล้วกดผมใช้จอย พี เอส ห้า เนี่ยนี่ปกติเราต้องกดเล็งแล้วก็กด O เพื่อเก็บใช่ไหมครับ แอล สอง โอ แต่ว่าไอ้เจ้าฟังก์ชันเนี้ยมันไม่ต้องเล็งครับคือเราเนี่ยปกติเราต้องเล็งแบบนี้ใช่ไหมครับแต่เราเนี่ยเรากดเลือกได้เลยครับ แอล สอง แล้วก็กดลูกศรซ้ายมือขึ้นลงเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ไอเทมที่ไหนโดยที่เราแบบไม่ต้องเอาหน้าไปจ่อมันเพื่อเก็บ อืม เนี่ยอย่างผมอยู่ในระยะของ Parashoom ใช่ไหมจะเห็น ว่ามันขึ้นไอคอนเนี่ยผมก็เลือกแล้วผมก็กดได้เลย มันก็จะดึงมาเลยครับโดยที่เราไม่ต้องหันไปเล็งมันนะนี่ cooldown ของไอ้เจ้าเห็ดพวกนี้นะครับอยู่ที่ประมาณน่าจะสิบห้านาทีนะเพราะว่าผมเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้เองอ่าอย่างที่เห็นก็จะเหลือสิบสี่นาทีสิบสามนาทีครึ่งนะใครทำ quest ทำอะไรก็แวะวนวิ่งผ่านอะไรเงี้ยก็แวะๆมาเก็บได้ครับอ่าเดี๋ยวต่อไปเราไปดู Sleep Herb กันต่อครับ Sleep Herb ก็จะอยู่ที่ Windward Plains นะครับอยู่ที่ Area สิบใครมี Pop Up Camp ตรงนี้ก็จะสะดวกสบาย warp มาได้เลยใช่ไหมนี่รอบๆรอบๆแคมป์เราก็จะเห็นว่ามีอยู่ทั้งหมดสองต้นอ่าแล้วก็เดินไปอีกนิดนึงจะมีอีกต้นหนึ่งนะครับเป็นสามที่อื่นในละแวกใกล้เคียงก็ไม่มีละ นี่เหมือนเดิมครับพอเข้าระยะก็เลือกเก็บได้เลย Sleep Herb อ่ะมีด้านบนอีกที่หนึ่งนะครับ Sleep Herb อ่ะสุดท้ายก็สำหรับใครที่ยังไม่พอใจกับการเก็บตาม map เนาะมันอาจจะน้อยแล้วรอ cooldown นานอะไรเงี้ยผมคิดว่าไอ้พวกนี้ไว้เป็นแบบเราทำ quest แล้วเราแวะมาเฉียวๆมาเก็บดีกว่านะครับ base camp ของเรานะครับเราจะเจอน้องนาธานั่งอยู่ตรงนี้นะให้คุยกับน้องแล้วเลือกหัวข้อ material ได้เลยครับมันจะเป็นระบบเหมือนคนอื่นฝากคนอื่นหาครับประมาณนั้นจากที่เห็นผมจะสั่งอันนี้อันนี้คือผมเลือก
I can help you source materials.
Sleep Herb เนาะเห็นไหม นี่ ส่วนอันนี้ผมเลือก Parashoom เนาะจะเห็นว่าได้มาเยอะพอสมควรแต่ว่าอาจจะไม่ตรงตามที่เราต้องการทั้งหมดนะอาจจะมีไอเทมอื่นๆหลงหลงมาบ้างอ่ะแต่อย่างน้อยก็ ไอเทมที่เราเลือกเนี่ยก็เยอะสุดใช่ไหมครับหรือใครอยากได้อะไรก็มีให้เลือกครับไม้ seed nullberry honey อะไรใครอยากได้อะไรก็เลือกได้เลยครับหัวข้อนี้ผมก็เลือกเป็น Sleep Herb นะครับจะเห็นว่าได้มาเยอะเลยอ่ะพอเราเข้าหน้าครับเราจะเห็นว่าเนี่ยในในตัวเรามันจะมีแค่ที่เราไปเก็บเก็บตาม map มานะครับ เห็นไหมผมมีหกทับสิบกับแปดทับสิบใช่ปะคือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราไปส่งไปรับมาเมื่อกี้ครับที่ดูจำนวนเยอะนี่มันจะอยู่ในเต็นท์ของเราเห็นไหมครับ Sleep Herb ผมมีทั้งหมดแปดสิบแปดแล้วก็ Parashoom ก็มีแปดสิบเอ็ดอ่ะแล้วก็มากด craft ในนี้ได้เลยนะครับ อืม ประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจและเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ให้ผมนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม